ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง FallDY พาดูฮี่เป็นไงโคตรตรึง เริ่มจาก ability หรือ passive ดีกว่านะ Metagross Clear Body คล้ายๆตัวโดราพันช์แต่ว่าต่างกันตรงที่ ยิ่งศัตรูอยู่ใกล้เมทากรอสเท่าไหร่นะครับ ระยะเวลาที่เมทากรอสโดน CC จะลดลงเท่านั้นนะ แบบมี 5 คนก็จะต่างกับมี 1 คนอะไรเงี้ยเออยิ่งหลายคนก็โดน CC น้อยลง เมทากรอส Boost Attack มันลด cooldown แบบถ้าโดนหลายตัวก็ลดหลายตัวด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ เฮ้ยแล้วร่างแรกมันคืออะไรนี่ <laughs> น่ารักดีอะ Tackle เหรอ เฮ้ย เอาอยู่นะ ได้ โอเค Iron Defense Iron Defense เวลาใช้งานเราจะได้เกราะแล้วก็จะเปลี่ยนจากการโจมตีเป็น Boost Attack นะครับ โอ้ โอ้ หุยน่าสนใจ Boost Attack น่าสนใจมาก โอเค Tackle น่าจะพุ่งชน ต้อง test ว่าสามารถทะลุขื่อได้ไหม ทะลุขื่อได้ด้วย เอ้ย ถือเป็นท่าที่ดีระยะค่อนข้างไกลเลยครับ มาต่อกับเลเวล 5 ได้ move แรก ผมขอเป็น Meteor Mash ก่อนนะ แล้วก็เป็น Zen Headbutt Meteor Mash เป็นไง ว้าว อ๋อ มี buff ด้วยทุกคน อุ้ยน่าสนใจ อ่ะ Zen Headbutt ขอดู Zen Headbutt ก่อนนะ คล้ายๆคล้ายๆ Tackle เลย โอเค Meteor Mash ทำการชาร์จพลังเข้ามาแล้วก็ได้เป็นเกราะด้วย หลายเป้าวะ อุ้ยหลายเป้าด้วยเหรอ เกราะเพิ่มขึ้นเท่าตัวด้วยปะเนี่ย ขอ test ก่อนนะ โอ้ยยิ่งโดนหลายเป้ายิ่งดูดหลายเกราะ มันใช้ นี่ไงมันก็เขียนอยู่ไม่ยอมอ่านไง รีบไง อ่ะ Meteor Mash เมื่อใช้งานมันจะเป็นการดูดเกราะครับ แล้วหลังจากนั้นนะ เกราะจะทำการ buff การโจมตีปกติด้วยทำให้การโจมตีปกติเนี่ย ทำ damage มากขึ้นแล้วก็ทำ damage เป็น AOE ด้วยครับ ถือว่าดีเลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีสำหรับ Meteor Mash นะ ได้เกราะด้วยได้ buff พลังโจมตีด้วย อันนี้ก็คือยิงไปทำ damage แล้วก็ stun โอเค ถือว่าเป็นท่าที่เข้าใจง่ายดีครับ หลักการ combo ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือ Zen Headbutt แล้วต่อด้วย Meteor Mash แล้วก็โจมตี โอเค สำหรับตัวละครอย่างเมทากรอสนะครับ ทุกครั้งที่ชาร์จโจมตีนะ cooldown move แรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Meteor Mash หรือว่าอีกท่าหนึ่งนะครับ จะได้รับการลด cooldown 1วินาทีนะ อันนี้ถือว่าเป็นรายละเอียดสำคัญเลยสำหรับเมทากรอส เดี๋ยวขอแวะไป Unite ก่อนละกันนะครับ Compute and Crush ใช้งาน เอ๊ะทำการประมวลผล Pokemon ที่อยู่ใกล้โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ได้โล่ตามจำนวนของ Pokemon ที่เราทำการประมวลผลไป ถ้ามี Pokemon ที่โดนสแกน 2 ตัวหรือน้อยกว่านะครับ ท่านี้นะจะทำการพุ่งไปหาศัตรู ที่มีเลือดน้อยที่สุดแล้วทำ damage โอเค พุ่งหาตัวถ้า 2 หรือน้อยกว่านะ จะพุ่งหาตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ Compute and Crush ถ้า Pokemon ตัวนี้น็อกศัตรูด้วยท่านี้ได้ จะทำการฟื้นเกจ Unite ถ้าสแกนมากกว่า 2 ตัว จะทำการพุ่งไปหาศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุดทำ damage แล้วก็ทำการสร้างกำแพงรอบ อ๋อ รอบตัวที่เราพุ่งไป โอเค โอเคแบบจริงๆมันก็คล้ายกัน ค่อนข้างคล้ายกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมา test Unite กันนะครับ ว่ามันจะฟื้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ โอเค ไหนลองสิ 30% ว้าว Meteor Mash ขั้น plus ก็คือมีดูดเลือด Meteor Mash มีดูดเลือดหลังจากโจมตีนั่นเองนะ Zen Headbutt ลด damage ที่ได้รับจากคู่ต่อสู้เป็นระยะเวลาสั้นๆ นอกจากจะ stun แล้วนะครับยังจะลด damage ด้วย มาต่อกับ Gyro Ball กับ Magnet Rise ดีกว่าครับ ลองใช้ก่อนนะ โอ้ ชัดเจน วงนอกแรง วงในเบาปะเฮ้ย เท่ากัน งั้นต้องน่าจะเป็นส่วนของ buff นะ เมื่อใช้งานจะทำการทำ damage ถ้าศัตรูอยู่ที่ปลายระยะนะครับ ตัวนี้จะได้โล่อะเมทากอสจะได้โล่นะครับ ประเด็นคือ Pokemon ป่าด้วยไหมไหนดูสิ Pokemon ป่าก็นับ โอเค จะได้โล่ตามจำนวนของ Pokemon นั่นเอง แล้วยิ่งถ้าเป็น Pokemon ฝ่ายตรงข้ามจะได้โล่มากขึ้นนั่นเองครับ สรุปคือท่านี้ถ้าใช้โดนขอบวงจะได้โล่นะ แต่ Pokemon ป่าจะได้แค่ครึ่งเดียว เมื่อเทียบกับ Pokemon อีกฝ่ายนะพูดง่ายๆคือถ้าใช้โดน Pokemon อีกฝ่ายอ่ะจะได้โล่มากกว่านั่นเองครับ แล้วก็เหมือนเดิมสำหรับตัวท่า Gyro Ball สามารถลด cooldown ได้ด้วยการชาร์จโจมตีครับ อาจจะประมาณไม่ถึง1วิแฮะ ประมาณ1วิประมาณ1วิอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับชาร์จโจมตี ลองใช้ก่อน เอ๊ะ นี่มันไฟของไฟแอโร่ปะเอ้ยมันเหมือนไฟของไฟแอโร่เลย จะทำการยกตัวเองขึ้นตามเวลาที่กำหนดนะ ด้วยพลังแม่เหล็ก แล้วก็เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่ หลังจากนั้นน่าจะเปลี่ยนการโจมตีเป็นการกระแทกลงสู่พื้นทำ damage แล้วก็ทำการ stun คู่ต่อสู้ นี่มันไฟของไฟแอโร่เวอร์ชั่นโดน nerf นิดหน่อยปะแต่ว่าได้ stun นะ ไม่ทะลุคือทะลุคือไม่ได้ แต่ว่าหมดเวลาไม่ทำการลงนะ ต้องกดตีเอง โอเค โอเค อ่ะ ชัดเจน ทีนี้เดี๋ยวไปดูขั้นพัดแล้วกัน เอ้ย ผมลืมขั้นพัดไอ้ท่าสองท่าแรกแฮะ Gyro Ball จะได้เกราะ if shield effect remains set amount of time โอ้สำหรับ Gyro Ball ขั้น plus ครับ ยิ่งเหลือเกราะเท่าไหร่นะ เกราะที่เหลือเนี่ยจะมาฟื้นฟูเลือดที่หลังนั่นเองครับ ก็เรียกว่าไม่เสียเกราะทิ้งนะสำหรับ Magnet Rise Magnet Rise ก็คือจะได้ละอ๋อ ระหว่างใช้งานเราจะโดน damage เบาลงนั่นเองอ่ะสรุปคือระหว่างเราบินเราจะโดน damage เบาลงครับอู้ก็ถือว่า น่าสนใจนะกราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ The Hunt Shop เช่นเคยครับสำหรับใครสนใจที่จะเติมเกมผ่านร้านเติมเกม The Hunt Shop นะครับผมก็แวะไปดูกันได้ครับสำหรับ Unite นะครับ Membership ราคา 280 บาทเท่านั้นครับก็แนะนำเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมใครที่ปกติเติมเกมผ่านร้านเติมเกมอยู่แล้วก็แวะไปใช้บริการกันได้ครับสำหรับร้านเติมเกม The Hunt Shop ครับผม โอ้ตีไกลนะเนี่ยเอาจริงๆ เฮ้ย กดตีพื้นไปเลยให้มันกระจายไปข้างหลังไง เอาว่ะ หุยเก่งผมว่าเก่งอยู่ เซน Headbutt อารมณ์เดียวกับ Tackle เลยครับแต่ว่าแม่งแบบเป็นขั้นอัปเกรดอะ โหดีนะเนี่ย ดูสิ ฮึบเฮ้ยสวย สแกนพุ่งไปโอ้โห เอาไปเลยล่ะอยู่ไหนรี 30% เฮ้ยแรงอยู่นะเนี่ย สู้ได้นะ อันนี้มันน่าจะโซโลอาร์คป่ะนั่นไงว่าแล้ว โอ้โห เออ อ่ะโอเค เออว่ะถ้าเราสแกนไม่โดนจะเป็นยังไงเฮ้ยอันนี้ต้องลองผมว่าอันนี้ต้องลองจริง โอ้ยดูดเกาะแล้วโอเค ไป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 โอ้ my god โอ้โห โอเค เฮ้ยลองดูสิกำแพงปะ ไม่มีกำแพงเพราะว่านะมันจ่ายตุ๊กตาดูเคลินพอดีเลยหลบ damage อุ้ยแต่แรงนะผมบอกเลย เฮ้ย <laughs> อันนี้รอหน่อยละกัน โอ้โหแต่ Magnet Light แรงจัดนะ โอ้ใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันบอทอะเนาะยังว่า เราสามารถใช้ Gyro Ball ตอนจ่าย Magnet Rise ได้ด้วยนะแบบ จังหวะที่เราจ่ายเนี่ยสมมติว่าเราแบบเรากำลังมาแล้วก็ปั่นไปหนึ่งทีแล้วค่อยต่อด้วยใจแล้วค่อยกระทืบก็ได้การซีซีอะ ไหนขอ test ซิ สแกน3ตัวสร้างกำแพงโอ้โห โอ้โห my god แล้วกำแพงคืออยู่อย่างนั้น โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยฟิวไม่ดีแล้วโอ้ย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 โอเทโอเคไปแล้วจ้าขอดูเกาะเด้งหน่อยสิ หุยประมาณครึ่งหนึ่งมั้งครึ่งหนึ่งของเกาะน่าจะเด้งเป็นเลือดครับครึ่งหนึ่งของเกาะที่เหลือจากการใช้ Gyro Ball ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ไม่ไหวละ โอเคจ่ายยูปิดก่อนเลยละกันเดี๋ยวจะไม่ได้เดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวจะโดนปิดแทนน่าจะเกาะเท่าไหร่เช็คก่อนดิ เกาะ 2,000 โอ้ยมัน เกาะประมาณ 2,000 ประมาณ 2,000 นิดๆอ่ะแต่ได้เลือด600เองน้อยแฮะ สร้างกำแพงสร้างกำแพงโอ้โหหวานเจี๊ยบเอ้ยกดอีกครั้งได้เหรอ อ๋อกดอีกครั้งเพื่อปิดกำแพงอ๋อโอเค เข้าใจละเอ้ยถ้าโดนซีซีตอนไหนนั้นมันไอ้นี้ด้วย ตอนถ้าโดนซีซีตอนกำลังจะจ่าย Magnet Slide เพื่อลงมาเหยียบอ่ะมันจะเท่ากับว่ามันไม่ได้เหยียบแฮะ โอ้โห my god โอ้ my god เฮ้ยเกินอันนี้ผมว่าเกินนะ สายผสมนี่คือเวอร์นะเวอร์จัดนะจริง แล้วคือผมกำลังโกงเพราะผมเวลเยอะไงเราควรจะปล่อยให้บอทเก็บเวลนะลองนี้ไหม โอ้ my god damage หรืออะไรวะน่ะ โอ้โห นี่ขนาดไม่ได้แบบมีนั่นเลยนะ โอ้โห The Dream Come True โอ้โห my god โอ๊ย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  โอ๊ยไม่ดีนะ อ๋อ เจ็บอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้แต่ก็โดนมาเยอะเหมือนกัน โอเค โอ้แต่ Meteor Mash แรงจริง